อยากมีให้ครบ 62 รุ่นทำอย่างไรใช่ไหมครับ มาเลยครับตีแนะนำให้เพื่อนๆเลยนะครับ วิธีการนะครับที่เพื่อนๆอยากให้ครบ 62 รุ่นนะครับ ขั้นแรกของเพื่อนๆก็คือ ต้องจดรุ่นที่ตัวเองมีก่อนนะครับ อันดับที่1นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆต้องตั้งชื่อรุ่นของตัวเองก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆรุ่นนี้มีนะครับ เพื่อนๆก็กำหนดไปเลยนะครับ ว่าเป็นรุ่น V1 นะครับ นี่ครับราคา 50 บาทนะครับ ถัดขึ้นไปนะครับ รุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆกำหนดไปเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆมี V3 นะครับ V3 ที่ร้านขายอยู่นะครับ30 บาทนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ V2 นะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังของเหรียญของเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีรุ่นนี้นะ V2 นะ แบบไม่ผ่านใช้แบบนี้ติดขายอยู่ที่ 50 บาทนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ100 ปีนะครับสเลดประพาสยุโรปนะครับ V5 นะครับ ตั้งชื่อเลยนะครับ เพื่อนๆจดกันเลยนะครับว่า V5 ของเพื่อนๆคือ V5 เดี๋ยวจะหามุมที่ไม่ย้อนแสงนะครับจะหามุมไงไม่ย้อนแสงดีเอาไม่เป็นไรครับได้ครับ V5 นะ V5 นะครับติดขายอยู่ที่ 50 บาท เพื่อนๆแคปจอสั่งมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีหลังคนขี่หลังช้างเนี่ยอะไรเนี่ย เพื่อนๆตั้งรุ่นเลยนะ V6 เนี่ยติดขายอยู่ 150 ครับ ตั้งชื่อจะสั่งตีก็ได้จะจดว่าตัวเองมีแล้วก็ได้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ ถ้า <laughs> เพื่อนๆดูไม่ทันนะครับ มีคลิปเต็มอยู่ในเพจนะครับตัวนี้นะครับ V8 นะครับ ตั้งชื่อรุ่นของตัวเองกันก่อนเนาะ V8 นี่ติดขาย 60 นะครับ ต่อไป V10 นะครับ V10 นะครับ10 บาท 2 4 V10 เนี่ย ติดขายนะครับ อยู่ที่ 50 บาทนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ V7 ครับเพื่อนๆ นี่คือ V7 ตั้งชื่อรุ่นเลยนะครับ เพื่อนๆตั้งชื่อรุ่นเลยนะ V7 นะครับ เวลาสั่งจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ V9 นะครับ รุ่นนี้จะเป็น V9 นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น V11 นะครับเพื่อนๆตั้งชื่อเลยนะ แล้วเพื่อนๆขาดรุ่นไหนเนี่ย อ๋อ ผมยังขาด V8 อะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สั่ง V8 มานะครับ นี่ครับ V12 นะครับ รุ่นนี้นะครับ 50 ปีนะครับ รุ่น 50 ปีนะครับ สคช อะไรสักอย่างนะครับอ๋อ V12 นะครับ เพื่อนๆแคปจอเนาะ ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น V13 นะครับ สังเกตเหรียญให้ดีเนาะ 80 ปีนะครับ กระทรวงพาณิชย์ เราอย่าไปดูชื่อรุ่นนะครับ ยืดเยื้อนะครับ เรามาดู V เลยกว่า ตั้งชื่อด้วยกันนะครับ เพื่อการสั่งนะครับ V13 นะครับ ต่อไป V14 นะครับติดปล่อยอยู่100เดียวนะครับ V14 V15 ครับผู้ผิด V15 นะครับ ปล่อยอยู่100เดียวนะครับ ต่อไปนะครับ V14 นะครับ V14 แบบนี้นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ100เดียวนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับ V16 เลยนะครับนี่ V16 นะครับ นับ 1 2 3 นะครับ เราต้องให้เห็นคลิปกันให้เร็วๆเลยนะครับ เพื่อนๆตอนนี้ต้องตั้งชื่อของตัวเองก่อนเลยนะ ว่าของตัวเองมี V16 อยู่ แล้วก็รุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ V17 นะครับ V17 นะครับต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ แสงก็ย้อนเหลือเกินนะครับ โอเคได้ละหาวิธีละ V18 ครับเพื่อนๆ V18 หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆอยากได้ V18 ก็ทักมานะครับ หามุมที่ไม่โดนแสงอ่ะโอเค V19 นะครับย้อนปัญหาคือแสงนะครับ V19 คือแสงโอเค V19 นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้รุ่น V19 นะครับแคปจอนะครับสั่งกันมาได้นะครับ V19 นะครับ ละครับ ต่อไปนะครับ V21 นะครับ V21 กล้องนิ่งละดีจัง V21 V20 นะครับมาตั้งชื่อรุ่นกันก่อนนะว่าเรามีรุ่นไหนบ้างแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าของเพื่อนๆขาดรุ่นไหนบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ V เท่าไหร่24นะครับ V24 นะครับ300 บาทนะครับ มาที่ V23 เลยครับเพื่อนๆนะ V23 แบบนี้นะครับ100เดียวนะครับตีแบ่งให้เพื่อนๆ100เดียวนะครับต่อไปนะครับ V นะครับ22นะครับ22แบบนี้เลยนะครับแบ่งให้เพื่อน300ต่อไปนะครับ V25 นะครับแบ่งให้เพื่อนๆ100เดียวนะครับ V26 นะครับแบ่งให้เพื่อนๆ500นะครับ Apex นี่หายากสุดๆนะครับพันเดียวยังคุ้มเลยนะครับ แล้วก็ V28 นะครับ V28 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ28นะครับ300นะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับ V27 นะครับเพื่อนๆตั้งชื่อรุ่นของตัวเองเลยนะครับเพื่อนๆว่าตัวเองมี V เท่าไหร่แล้วรีบจดกันเลยนะครับรีบจดกันเลยต่อไปนะครับ V นะครับ20เท่าไหร่29นะครับมาตั้งชื่อรุ่นของตัวเองกันเลยนะครับเพื่อนๆ29นะครับ V29 เลยนะครับต่อไปเลยนะครับ V ที่นะครับ30นะครับ50บาทนะครับV ที่33นะครับ V ที่33หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะV ที่34ล่ะV ที่34นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยร้อยเดียวV ที่นะครับ32นะครับแบบนี้V ที่32นะครับ อันที่32นะครับเอาทันนะเพื่อนๆนะตั้งชื่อรุ่นของตัวเองเลยสังเกตกันหยิบขึ้นมาดูเลยนะครับ ต่อไปนะครับ V ที่เท่าไหร่31นะครับ V ที่31หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แคปจอกันมาเลยนะครับอยากได้นะครับ ไปนะครับถัดไปเลยนะครับV ที่เท่าไหร่35ครับเพื่อนๆตั้งชื่อรุ่นของตัวเองเลยนะว่าตัวเองมี V35 นะครับ ถ้าไม่ได้ถ้าไม่มี V35 ก็รีบสั่งเข้ามานะครับต่อไปนะครับ V37 นะครับเพื่อนๆ V37 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับถ้าไม่มีก็สั่งกันเข้ามาเลยนะครับแคปภาพหรือว่าโทรมาสั่งก็ได้ว่าขอรุ่น V37 ต่อไปนะครับ V36 นะครับ V36 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แคปจอกันมาเลยนะครับ36นะครับ ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆถ้ามีรุ่นนี้เขาเรียกว่า V38 นะครับจะตั้งชื่อกันเองนะเพื่อนๆนะตั้งชื่อกันเองนะครับ V38 นะครับตอนนี้เพื่อนๆที่มีเหรียญ10 บาท2 สีช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์นะครับต่อไปเลยนะครับรุ่นนี้ถ้าใครมีก็เรียกว่า V นะครับ41นะครับV40 หน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคนะครับถัดไปเลยนะครับ V39 นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตีแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเหรียญละ100เดียวนะครับ 39ต่อไปนะครับ V ที่40นะครับ V ที่40นี่แบ่งให้เพื่อนๆเท่าไหร่100เดียวครับ ต่อไปนะครับ V ที่42นะครับ V ที่12แบ่งให้เพื่อนๆ50นะครับ V ที่13นี่นะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ30บาทนะครับ ต่อไปเลยนะครับ V ที่นะครับ44แล้วนะครับ V ที่44นะครับ100เดียวนะครับเพื่อนๆแบ่งปันให้เพื่อนๆ100บาทนะครับ ชัดเนาะชัดเนาะถัดไปเลยนะครับ V ที่นะครับ45เนี่ยเป็นตัวขายดีเลยนะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับที่500บาทนะครับต่อกันไปเลยครับ V ที่นะครับ46นะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ300บาทนะครับ V ที่16นะครับV ที่47นะครับ V ที่47นะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ100เดียวนะครับ V ที่49นะครับตั้งชื่อรุ่นของตัวเองกันเลยนะครับเพื่อนๆหากระดาษนะครับมาเรียงรุ่นนะครับแล้วมาจดพร้อมๆกันนะครับ V ที่นะครับ49นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นชื่อรุ่นนะครับเพื่อนๆที่สามารถสั่งกันได้นะครับ แล้วก็ตอบไปเลยนะครับเพื่อนๆ V ที่นะครับ48นะครับ V ที่48นะครับ50บาทนะครับเพื่อนๆV ที่18 50แล้วก็ V ที่50ครับ V ที่50เนี่ยครับเราตั้งชื่อรุ่นกันเลยเนาะ การสั่งของมันจะยากตรงนี้นะครับว่าเราจะไม่รู้ชื่อรุ่นของตัวเองนะครับ โอเค V ที่50นะครับตอนนี้เราจะสั่งกันง่ายขึ้นแล้วนะครับ V ที่50ต่อไปนะครับเป็น V ที่นะครับ52นะครับเพื่อนๆ V ที่52นะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ100เดียวนะครับ V ที่นะครับ V ที่51นะครับแบ่งให้เพื่อนๆ30บาทนะครับ แล้วก็ V ที่นะครับ53นะ V ก็คือวาระที่53โอเคโอเคแจ่มตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปเพิ่มอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเอาให้จบ10นาทีให้ได้นะครับ53เลยนะครับ V ที่54นะครับแบ่งให้เพื่อนๆ100บาทนะครับ V ที่ต่อไปนะครับ57นะครับ57นะครับ57นะครับนี่ครับแบบนี้ครับ100เดียวนะครับ ต่อเลย V ที่58นะครับ V ที่58นะครับ300บาททำไมถูกจัง หาก็ยากนะครับโอเค58นะครับ ต่อไปนะครับ V ที่57นะครับคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะนี่60ปีนะครับสสชนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับเพื่อนๆมาแล้วนะครับของหายากนะครับสวยมากด้วยนะครับV ที่เท่าไหร่60นะครับเป็นนกวายุภักษ์นะครับแบบนี้นะครับ500บาทนะครับสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ V ที่61นะครับพระพิฆเนศนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับแบ่งให้เพื่อนๆนะครับที่300บาทนะครับเพื่อนๆแบ่งให้เพื่อน300บาทนะครับต่อกันไปเลยนะครับ V ที่นะครับ 56นะครับร้อยเดียวนะครับเพื่อนๆตั้งชื่อกันเลยนะครับ V ที่56ร้อยเดียวนะครับ ถัดไปเลยนะครับ นี่ครับ V ที่55นะครับ สวยงามและหายากนะครับ300 บาทนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับ วาระสุดท้ายในประเทศไทยร9วาระสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ V ที่62นะครับ300 บาทนะครับ หรือเอาให้ง่ายกว่านี้นะครับเพื่อนๆที่สะดวกนะครับเพราะแผงนี้ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ แผงนี้ก็ถูกมากๆเลยนะครับ 5,000 นะครับ 5,000 นะครับ 500 บาทนะครับ สนใจนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ อย่าลืมให้กันมาด้วยนะครับ ทักแชทก็ตอบกันด้วยนะครับ สั่งทักแชทกันได้นะครับ แผงละ 5,500 บาทนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ตั้งชื่อรุ่นให้ตัวเองเพื่อจะสั่งให้ครบนะครับ ตามนี้ แต่ขอย้ำว่าทั้งแผงนี้ถูกมากครับ ถูกกว่าซื้อแยกแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ แผงละ 5,500 บาทนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ